ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองนะคะที่เราได้มาออกค่ายนะคะ จัดห้องสมุดนะคะที่โรงเรียนบ้านวังมนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในทำถึงไหนแล้วนะคะ เราจะไปหาพี่เจี๊ยบกันนะกันนะคะ แล้วก็พี่ๆทั้ง ทั้งหมดนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะพี่เจี๊ยบ ถึงไหนแล้วคะตอนนี้ค่ะพี่
ว่าไงคะ ตอนนี้กำลังลงทะเบียนค่ะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้
อ๋อใช่ไหมคะในส่วนนี้ของเราใกล้จะถึง
เนาะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือยังคะหรือว่าไปถึงขั้นไหนแล้วคะ
ใกล้แล้วค่ะ เกินไปแปดสิบห้าละ
อ๋อแปลว่าเราใกล้จะเสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใช่เช้านี้เราน่าจะเสร็จค่ะเพราะว่าช่วงบ่ายเรามีอะไรนะ
ค่ะ มีกิจกรรมนะคะส่งเสริมการอ่านนะคะให้กับเด็กๆอีก ครั้งหนึ่งนะคะเป็นกิจกรรมที่เราได้เตรียมกันไว้นะคะในการจัดครั้งนี้นะคะ
ใช่ เรามีเตรียมทั้งเรื่องเกม เรื่องของรางวัลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีความรู้สอดแทรกให้ด้วย
ได้ค่ะเยอะเลยค่ะช่วงบ่ายเดี๋ยวจะรอชมนะคะรอชมช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะในการ จัดกิจกรรมนะคะ
ใช่
ในส่วนนี้นะคะให้ดูบริเวณรอบๆนะคะภายในห้องสมุดของเราได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ